อันนี้เป็นประตู ทางเข้ามา แล้วก็เข้าไป โอ้โห เนาะเขาทำพื้นดีนะครับ
ครับ
ทำพื้นดีไม่มีเหล็กโผล่เลย สะอาดมีชิ้นนี้ เราต้องเอาออกอ่ะ เป็นเหล็กจริงด้วย ต้องเอาออก
อ๋อเป็นลวดเชื่อม
รูเชื่อม ห้องที่3โอเคผนัง ไม่มีรอยแคลก ฉาบดี มีรถ มีทรายหลุดอันนี้ห้องสุดท้าย โอเคครับ อ๋อนี่เป็นที่แนวน้ำ แสดงว่าเขาไม่เคยปั๊มสูงกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับระดับที่ตั้งด้วยขายด้วยตรง ก็จะอยู่แค่นี้ครับประมาณ20
มันจะมีแนวน้ำบอกเนาะความเข้มไม่เท่ากัน มีแนวอันนี้เส้นบนเส้นลงมานี่ แต่มันทำดีนะครับ แผ่นพื้นอย่างดีเลย โอเคครับไปก่อนครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว ล้างดีครับล้างดี โอเคเอาอากาศหน่อย เอาอากาศหน่อย ตอนตักน้ำออก
ใช่ครับผม ที่จะนอน
โอเค ตักตะกอนออก ฉีดน้ำ แล้วนี่ถ้าไม่ล้างนี่ไม่รู้เลยเนี่ย ถ้าไม่ล้างนี่แบบไม่รู้เรื่องเลย อ๋อเจอชิ้นส่วนหนึ่ง
นี่คือ เดิมเขาแขวนไว้
อ๋อ
แขวนไว้
แขวนตอนใช้งานใช่ไหมครับ
แต่ว่าอาจจะ เคยมีลงมานะ
โอเค ระวังเรื่องปลั๊กไฟด้วยนะครับ ระวังปลั๊กไฟด้วยอันตรายครับอันตราย โอเคประมาณนี้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
ก็ที่พวกนี้แหละ
ทรายแดงทราย
ทรายเป็นทรายนะครับ
นี่แหละทรายแบบนี้แหละ
อ๋อมีทราย จริงด้วย
ที่นอนก็ลง
มันก็ร่อนไปตามสภาพปูนใช่ไหมครับ
ใช่นี่มันมาจากไหนเลย เนี่ยมาจากไหน
ใช่ใช่คราบมันนี่เลยใช่ หลุดร่อนตามสภาพปูน อ๋อมีเหล็กโดนโผล่มาหนึ่ง โอเคครับไม่เท่าไหร่ ฝรั่งออกแบบ วิศวกรไทยคุมแต่ว่าคนงานเป็นต่างด้าว
สนุกเลย
ดีครับ มี3ห้องประตูมี3บาน1 2 3 3ห้องครึ่ง รอบอีกสักรอบหนึ่ง
ห้องครึ่ง ห้องหนึ่งก็ประมาณสัก20 ตารางเมตรได้ครับ
ใช่ครับ
ห้องใหญ่แล้วก็เป็นห้องเล็กสุดท้าย
ไอช่องว่างนี้ก็มันก็รองรับน้ำหนักพื้นได้เนาะช่องแค่นี้
ก็ประมาณ
โอเคอันนี้เราอยู่ใต้บันไดหนีไฟ โอ้โหเสียงก้องมาก อยู่ในถ้ำเลย แล้วอย่างนี้เราจะปล่อยให้แห้งก่อนหรือว่าจะเติมน้ำเลยครับ
ก็คือเดี๋ยวจะให้มันแห้งนิดนึงครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำการไล่น้ำอีกรอบ
โอเคครับ
ไล่น้ำ
โอเคครับผมแจ๋วครับแจ๋ว แจมแจม โอ้ขึ้น อันนี้หัวกะโหลกสะอาดอยู่
สแตนเลส
สเลดยังสะอาดอยู่แต่สนิมขึ้นละ น็อตเป็นเหล็กธรรมดา เราจะซ่อมตัวอันนี้วันไหนนะครับตัวไอ้ลูกลอยเนี่ย
ตัวนี้เดี๋ยวช่างสามารถทำได้ตอนไหนก็ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ โอเคครับ
มันลงมาทำได้เลยเพราะตัวนี้มันขึ้นมาระดับนี้ครับ
ได้ครับ อ๋อ
ซ่อมระดับ
ใช่ใช่ใช่ซ่อมขารับขา support โอเคครับ ไอ้ตัวนี้ทำมาที่อะไรครับ
ตัวไหนครับตัวนี้คือขายเรกโตดจับระดับน้ำครับ
อ๋ออิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน
สั่งให้ปั๊มทำแล้วก็หยุด
อ๋อ งาน DIY เลยเนี่ยต้องเจาะเอง งาน DIY
ก็ระดับน้ำต่ำสุดก็คือนี่แหละครับตัวนี้เลย
ใช่อ๋อ
เป็นตัวที่บอกว่าตัวนี้คือโลแล้ว
ครับ
ปั๊มจะไม่สั่งทำงานครับ
อ่า
ปั๊มจะไม่สั่งทำงาน
มันน้ำไม่มีน้ำมันไม่ได้พังซะก่อน อันนี้สั่งปั๊มขึ้นข้างบน
ครับระดับน้ำตัดก็ประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่เช่นนี้
น้ำตัดถังน้ำตัดถ้าไฮมันก็จะเตือนไฮ
ใช่ครับ ใช่
เกิน ครับ